โอ้โหตอบยากอ่ะ
โอ้โห มหัศจรรย์ ความมหัศจรรย์ มหัศจรรย์ของมนุษย์ที่เรียกว่าแม่เนาะ
เราสนุกเรามีความสุขกับการที่เราได้เห็นสองคนเนี่ยเขาเติบโตขึ้นมาถึงจะมีทะเลาะกันบ้างเถียงกันบ้างอะไรเงี้ยก็ยังยังโอเค ก็เราโตมาในครอบครัว คนไทยนี่เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่เป็นข้าราชการทั้งคู่เลยอะไรเงี้ยค่ะก็ ส่วนใหญ่คุณแม่จะเป็นคนเลี้ยงเราก็จะไม่ค่อยสนิทกับคุณพ่อเท่าไหร่ก็จะสนิทกับคุณแม่มาก
ก็คือถ้าถ้าเทียบกับตอนที่ตัวเองเป็นลูกโตมาในสังคมแบบไหนใช่ไหมคะก็คือสมัยตอนที่เราเป็นเด็กอ่ะคือพ่อแม่เราอ่ะเลี้ยงแบบ ปล่อยเลยคือเขามีหน้าที่แค่แบบว่าทำงานหาเงินส่งเสียลูกเรียนหาข้าวเตรียมทุกอย่างให้ลูกเฉยๆแต่คือเรื่องของการอบรมเลี้ยงดูอ่ะคือแทบจะน้อยมากคือจากสิ่งที่เราจำความได้อะเนอะคือไม่ได้มีเวลาคุกคีอยู่กับลูก
คือหลักๆเลยจะเป็นสังคมโบราณสมัยก่อน สามสิบสี่สิบ ปีก่อนก็คุณพ่อเป็นผู้นำครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะแม่ก็จะดูเรื่องอาหารการกินความเป็นอยู่เสื้อผ้าอะไรเงี้ยแต่พ่อนี่คือวางกฎเกณฑ์ในชีวิตค่อนข้าง strict ต้องตื่นมาตอนเช้าเพื่ออ่านหนังสือก่อนไปโรงเรียนกินข้าวดูสารอาหารมีประโยชน์ไหมอะไรพวกนี้ค่ะคือพ่อจะเป็นคนวางกฎเกณฑ์เป็นบ้านที่ค่อนข้างมีกฎระเบียบ พอสมควร
คือเอาจริงๆคือตั้งแต่เราโดนเลี้ยงมาเรารู้ว่าเราเติบโตมาแบบไหนอะไรเงี้ยคือเราจะรู้สึกได้ว่าถ้าเรามีลูกเราจะไม่เลี้ยงลูกแบบที่พ่อแม่เราเลี้ยง ค่ะ
ในวัยที่เขาสมควรจะมีนะคะอยากให้เขามีเพื่อที่เขาจะได้รู้ว่า เวลาเขาอยู่กับคนอื่นเขาต้องทำตัวยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
จะมีตอนนี้เลยก็ได้ ไม่ได้ซีเรียสอ่ะพูดตรงคือไม่ได้ซีเรียสแต่แค่หนึ่งเขาต้องรู้หน้าที่ณวัยของเขาที่เขาอยู่ก่อนว่าเขาควรมีหน้าที่อะไร ถ้าสมมุติเขามีในวัยเรียนอ่ะสิ่งสำคัญคือเขาต้องเรียนหนังสือ
ต้องบอกว่าเด็กผู้ชายเราก็ต้องยอมรับว่าสมัยนี้ห้ามได้ไหมอะยิ่งวัยรุ่นแบบโอ้โหแบบอยากลองพลังศักยภาพมียังไงขอแค่ safe sex อย่าไปทำใครเดือดร้อนและอย่าทำอะไรให้ตัวเองเดือดร้อนหมายความว่า ถ้าเกิดท้องขึ้นมาเลี้ยงได้ไหมมีปัญญาเลี้ยงหรือเปล่า อย่านะฉันไม่เลี้ยงให้เธอนะไม่ใช่เอามาฝากฉันเหมือนเขาแบบไม่ใช่ เออก่อนจะทำอะไรคิดถึงคำแม่กับพ่อไว้ ทำให้ตัวเองเดือดร้อนหรือเปล่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือเปล่านี่เขาลูกสาวใคร
เปิดใจแต่ไม่ได้เห็นด้วยตอบแบบนี้ดีกว่าเนาะถ้าความรู้สึกเรานะใช่เพราะเรารู้สึกว่า ถึงยังไงก็ ถึงยังไงก็มันมันก็เป็น อันที่หนึ่งอ่ะมันก็มีเรื่องของความปลอดภัยละหนึ่งถามว่าถึงจะมีเครื่องมือป้องกันอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แปลว่ามันปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อเขายังไม่พร้อมที่จะมีครอบครัวก็ก็ไม่ได้อยากให้เขามีเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ถึงเวลาเขาก็ไม่บอกแม้ เออเด็กมันไม่มาบอกหรอกแม่หนูจะไปมีเซ็กอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าถามว่าเริ่มสอนลูกเรื่องเซ็กหรือยังคือด้วยตอนนี้ในวัยหกขวบอะนะก็คือยังไม่ได้สอนเขาละเอียดอะไรมากมายแต่แบบว่าจะพยายามให้เขาอะรู้จักร่างกายตัวเองแล้วบอกเขาว่าจุดตรงไหนที่ ไม่ควรที่จะเปิดให้ใครดูและให้เขารักในร่างกายของตัวเองมากกว่าเพราะว่าด้วยความที่เขายังเด็กแต่ถ้าถึงวัยหนึ่งที่เขาคิดถ้าคิดว่าเขารู้สึกว่าเขาดูแลตัวเองได้ดูโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ยคือมีได้แต่ว่าต้องรู้จักวิธีการป้องกัน
ควรจะเลือกคนดีหรือคนรวยใช่ไหมคะเอาทั้งสองอย่างได้ไหมคะ
ถ้าถามก็ต้องให้เลือก ก็ต้องเลือกคนดีอ่ะเพราะคนดีจะได้พาลูกเราไปในสิ่งที่ดีมี mindset ที่ดีมีความคิดที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาเป็นคนดีก็น่าจะเป็นคนขยันอันนี้อันนี้คิดเองคือเป็นคนดีแล้วก็น่าจะเป็นคนขยันน่าจะช่วยกันทำมาหากินได้
ว่าคนดีเขาก็มีโอกาสรวยได้ในถ้าเกิดเขาคิดดีเขาทำดีเขาช่วยกันส่งเสริมกันเขาก็รวยได้
ดีกับรวยเนี่ยมันคือคำพ่วงท้ายมันคือคำขยายแต่ถ้าคนที่ใช่คนนั้นของเขา มันจะเป็นคนดีหรือคนรวยก็ได้
ให้อยู่ก่อนแต่งได้ ไม่ต้องแต่งก่อนก็ได้ก็คือให้อยู่กันก่อนเพื่อที่จะแบบว่าไปได้ใช้ชีวิตเรียนรู้ว่าตอนคือคนเราอ่ะเวลาคบกันมันก็จะเป็นอีกแบบนึงเพราะว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้เห็นกันยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหม
เราอะมองว่าการอยู่ก่อนแต่ง อยู่ก่อนแต่งต้องต้องอยู่กันแบบที่ไม่ได้ ไม่ได้มีข้อผูกมัดแบบนั้นถ้าสมมติว่าเมื่อไหร่เขาอยู่กันแล้วแล้วเขาเอ่อเกิดผู้หญิงฝ่ายผู้หญิงตั้งครรภ์ขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยค่ะแสดงว่าเขาต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำแล้วเพราะฉะนั้นเขาต้องแต่ง ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่กันแล้ว ไม่โอเคแต่คือเขาก็ต้องรับผิดชอบอะสิ่งที่เขาทำเพราะเขาเลือกที่จะทำแบบนั้น
จริงๆในสังคมปัจจุบันเราว่ามันมัน ไม่แปลกนะเอาง่ายๆอย่างถ้าเกิดแบบว่าอยู่ด้วยกันใช่ป่ะมันก็เรียนรู้กันก่อนจะได้รู้ว่างานบ้านที่มันต้องทำร่วมกันมันมีอะไรบ้างถ้าไม่ได้จ้างแม่บ้าน ทำได้ไหมผู้หญิงทำได้ไหมผู้ชายทำได้ไหมผู้หญิงก็จะรู้ว่าอีผู้ชายคนนี้มันถอดกางเกงเป็นเลขแปดแล้วไม่เก็บไหมเฮ้ยผู้หญิงซักผ้าเป็นไหมช่วยกันซักผ้าทำได้ไหมจริงๆมันเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะ
อ๋อไม่กลัว
จริงๆมันก็มีข้อดีนะคะเขาก็จะอยู่กับเรา <laughs> เขาก็จะไม่ได้มีความรักแบ่งไปให้อีกคนนึงอะไรเงี้ยค่ะก็จริงๆได้ทั้งคู่แหละถามว่ามีครอบครัวก็ดีกับเขาเขาก็จะมีมีครอบครัวให้เขาต้องดูแลมีความรับผิดชอบมากขึ้นมีคนที่จะอยู่เป็นเพื่อนเขาได้มากขึ้นแต่ถ้าเขาจะต้องอยู่คนเดียวไม่มีคู่ครองอะไรเงี้ยค่ะเขาก็อยู่กับเราได้
ไม่ได้ต้องห่วงว่าเออลูกฉันต้องแต่งงานนะเพราะถ้าไม่แต่งงานแล้วเดี๋ยวแก่ไปจะไม่มีคนดูแลอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้คิดแบบนั้นค่ะเพื่อนก็มีเยอะแยะ
คือแม่เชื่อว่าถ้าเขาเลือกแล้วว่าเขาจะไม่แต่งงานไม่มีลูกไม่มีครอบครัว มันก็เป็นทางเลือกของเขาที่เขาเลือกแล้วคิดจะรับผิดชอบแค่ตัวเองมันเป็นทางเลือกของเขาค่ะแม่ไม่ไปก้าวก่ายมันคือชีวิตของเขาในอนาคตข้างหน้า ปัจจัยของแต่ละคนมันเปลี่ยนไปสังคมมันเปลี่ยนไปประเพณีนิยมในสมัยนั้นสินสอดปัจจุบันโทษนะคะจะแต่งทีเอาไหมอ่ะเอาได้มีสินสอดแต่งได้แต่งพิธีใหญ่ไปเช่าสินสอดมาอย่างที่เป็นข่าวกันเยอะแยะเฮ้ยหน้าแตกที่หลังมันโอเคเหรอ เราทำหน้าที่เป็นแม่เป็นพ่อเลี้ยงเด็กคนนี้เพื่อให้โตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ แต่ เราไม่ได้ทำหน้าที่เป็นแม่ผัวพ่อผัวถ้าอยากแต่งไปตกลงกันเองแต่บอกว่าแม่ไม่ได้มีให้มันเป็นชีวิตของคุณและอีกคนนึงสองคนรับผิดชอบร่วมกัน
โดยส่วนตัวคิดว่าสินสอด ไม่ได้จำเป็น ถ้าในความรู้สึกของคนเป็นพ่อแม่ของของตัวเองนะคะก็คือรู้สึกว่าสินสอดไม่ได้จำเป็นมีก็ได้ไม่มีก็ได้
ถามว่ามันจำเป็นต้องมีไหมอะไรเงี้ยจริงๆเชื่อว่ามันก็จะเป็นเหมือนเอ่อเหมือนเรียกว่าเงินก้นถุงให้ทั้งคู่เขาเอาไปใช้ชีวิต ด้วยการเริ่มต้นอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยจะต้องไม่มีหรือจะต้องมีอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็แค่รู้สึกว่าถ้ามันเป็นประเพณีหรือมันเป็นวัฒนธรรมที่มันสืบทอดต่อกันมาอะไรเงี้ยค่ะก็การมีอยู่มันก็มันก็ดีมีข้อดีของเขาอย่างที่บอกว่ามันก็จะเป็นเหมือนเป็นเงินก้อนที่ให้คู่เนี้ยเขาไป สร้างเนื้อสร้างตัวกันอะไรเงี้ยค่ะ มีบุญคุณกับลูกแน่นอนค่ะคุณพ่อคุณแม่ต้องมีบุญคุณกับลูกเพราะว่าทำให้เขาเกิดมาเลี้ยงดูเขาลูกไม่รู้หรอกว่าลูกช่วยตัวเองไม่ได้ลูกทำอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นพ่อแม่เนี่ยต้องคอยดูลูกตลอดเวลาทุกวินาทีเป็นเวลากี่วันกี่ปีกว่าลูกจะแบบดูแลตัวเองได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตอนนั้นพ่อแม่ไม่ทำแบบเนี้ย ลูกจะเกิดอะไรขึ้นคือลูกอาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วได้ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะก็แน่นอนนะพ่อแม่ต้องมีบุญคุณกับลูกแน่ๆ
ส่วนตัวมองว่าพ่อแม่ไม่ได้มีบุญคุณกับลูกลูกต่างหากที่มีบุญคุณกับพ่อแม่คือลูกอ่ะเขาเลือกเกิดไม่ได้ไงแต่เราอ่ะเป็นคือเราการที่เราจะมีลูกอ่ะเราต้องคิดก่อนแล้วว่าเราอยากมีเขาใช่ไหมแล้วสุดท้ายคือคนที่มาเติมเต็มความรู้สึกแบบนั้นของเราอ่ะก็คือลูกเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้มีบุญคุณกับเขาเพราะเขาไม่ได้ขอเรามาเกิดแต่เขาอ่ะมีบุญคุณกับเรามากกว่าในการที่เขาอ่ะมาเกิดเป็นลูกของเราให้เรามาเติมเต็มในสิ่งที่เราอยากจะมีแล้วก็มาทำให้ชีวิตครอบครัวเรามีความสุขขึ้น
มันไม่ใช่ว่าแบบเออจะต้องมีบุญคุณต่อกันนะแต่หน้าที่ของเขาเกิดมาเขามีหน้าที่เขาเกิดมาแล้วเขาต้องทำหน้าที่ของเขาแม่ได้ทำหน้าที่ของแม่คือแม่เป็นแม่เลี้ยงดูหาอาหารดูแลสุขภาพนู่นนั่นนี่แต่เขาเกิดมาในอนาคตเขาก็มีหน้าที่ที่เขาจะต้องทำแม่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้เป็นพ่อไหมหรือบาจะไปบวชเป็นพระหรือก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นทางของใครของมันแค่เมื่อเราอยู่ด้วยกันเราได้ทำหน้าที่ซึ่งกันและกัน ไม่ถึงสิบอะกว่าจะได้ เหนื่อย คือถ้าถ้าเลี้ยงลูกเก่งคงไม่เหนื่อยขนาดนี้มั้ง
เต็มหนึ่งร้อยใช่ไหมคะก็ก็ให้เก้าสิบเก้าแหละคือเราก็เคยตั้งตั้งเป้าไว้เนาะตอนที่เรารู้ว่าเราเออเราท้องตั้งแต่แรกๆเนี้ยค่ะเราก็จะแบบเฮ้ยเราเรารู้แหละเก็บข้อมูลแหละว่าแม่พ่อแม่สมัยนี้ต้องเลี้ยงลูกลูกยังไงต้องแบบไม่มีอารมณ์ไม่ใส่อารมณ์นู่นนี่นั่นแต่ถามว่าในทางปฏิบัติจริงๆอะค่ะเชื่อเลยว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนที่จะไม่เคยแบบไม่เคยว่าลูกไม่เคยโมโหใส่ลูกไม่เคยตวาดลูกอะไรเงี้ยมันไม่มีทางเพราะมันคืออารมณ์ของคนอะไรเงี้ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือหักเพราะว่าเราก็มีแหละ
ถ้านิยามของคำว่าเก่งคือคือคือถ้าถ้าในความคิดตัวเองนะคือการทุ่มเทดูแลเอาใจใส่ลูกเราคิดว่าเราให้เกือบให้เต็มร้อยตั้งแต่ลูกเกิดมาคือเราทุ่มเทให้เขาเต็มที่เขาจะเป็นสิ่งแรกในชีวิตที่เรานึกถึงไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ ค้นพบ ตัวเอง ว่าเรามี ความสามารถและประสิทธิภาพอย่างที่เราคาดไม่ถึงคือก่อนมีลูกเราอาจจะคิดว่าเออเราคงทำได้แค่นี้อย่างนี้งี้งี้แต่วันหนึ่งเมื่อลูกเกิดมามันทำให้เรารู้ว่าคนเราสามารถถีบตัวเองไปได้ไกลมากกว่านั้น
skill แรกที่เกิดขึ้นคือความอดทนตั้งแต่ตั้งท้องแล้วตั้งแต่ท้องนี่คือคือมันมันเป็นเป็นความอดทนบวกกับความปรารถนาดีกับคนคนนึงอย่างเราอาจจะคิดเลยว่าเออเวลาเราท้องเราทำงานจนถึงวันสุดท้ายเพื่อที่เพื่อที่วันรุ่งขึ้นจะคลอดเราจะได้หยุดได้ยาวขึ้นเพื่ออยู่กับเขาให้ยาวที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันมันมีความอดทนเกิดขึ้นว่าโหยหนักจะตายท้องแบบเก้าเดือนจะคลอดอยู่แล้วยังต้องเดินไปทำงานต้องเดินขึ้นบันไดอดทนมากๆต้องดูแลเขาพอเขาคลอดออกมาต้องดูแลเขาทุกวินาที
โอ้โห มหัศจรรย์ ความมหัศจรรย์ มหัศจรรย์ของมนุษย์ที่เรียกว่าแม่เนาะ หลายๆอย่าง ตั้งแต่อุ้มท้องอะไรเงี้ยทางด้านร่างกาย มหัศจรรย์ของเด็ก จากตัวแค่เนี้ย เออ ค่อยๆโตมา แล้วก็มีพัฒนาการอะไร คือมันคือความมหัศจรรย์ของชีวิต
การที่เขาเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะมันเหมือนเราได้ทำอะไรสักอย่าง ยาวๆแล้วเราก็เห็นผลของการที่เราทำว่าเอ้ยเขาโตขึ้นมาเขาเป็นแบบนี้เขาทำอันนี้ได้เขา เป็นเด็กที่มีคนชื่นชมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความภูมิใจมากๆ